วิธีการเตรียมเชื้อไปหยอดนะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ เมื่อเรามีเชื้อแล้วเชื้อเดินเต็มเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดินไต่ข้างขวดแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็คือเชื้อแข็งแรงในเบื้องต้น อันนี้คือสเต็ปที่1นะครับ ให้มันเดินไต่ข้างขวดไปแบบนี้นะครับ เราสังเกตก่อนจะหยิบมาใช้นะครับ ลองดูก่อนนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ สังเกตดูด้านไต่ไม่หนาแน่นเท่าไหร่นะครับ เนี่ยถ้ามันไต่ขึ้นไปจนถึงคอขวดเลยอย่างนี้นะครับ แบบนี้เราจะเก็บเอาไว้ใช้ทีหลังนะครับ ก็พอวิธีการเราจะทำการปั่นหรือเคาะก็ได้นะครับ ใครจะเคาะก็เคาะ ใครจะปั่น สามารถทำได้นะครับ การปั่นเนี่ยเราจะใช้สว่านเป็นเครื่องมือทุ่นแรงนะครับ ปั่นลงไปแบบนี้ ก็จะใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวก็จะร่วนแบบนี้พร้อมที่จะนำไปหยอดนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีคือปั่นเสร็จแล้วนะครับ ควรทิ้งไว้สัก 24 ชั่วโมงให้ ตัวเชื้อเนี่ยมันฟูเดินกลับมาอีกครั้งหนึ่งถ้ามันฟูกลับมาอีกครั้งนะครับ แสดงว่าเชื้อเนี่ยแข็งแรงสามารถเอาไปหยอดได้นะครับ ไม่เสี่ยงนะครับแต่ถ้าไม่ฟูแยกไว้ก่อนนะครับ แยกไว้ดูก่อนสัก2-3 วันว่าจะฟูไหมเพราะบางคนหยอดแล้วมันน็อกก็มีนะครับ